โอ้ยโอ้ยไหนของฉันอยู่ไหน
อ้าว
โอ้ย
แล้วรถรถกูอยู่ใครก็ไม่รู้อ่ะค่อยว่ากันค่อยฝากวางอ่ะ
แล้ว ใครเป็นใครวะเนี่ย
นั่นมันตีพังนะงนเงียนนะใช่ไหม ก็มันยังไม่พังอ่ะ
เอ้าเดี๋ยว เอ้า เชี่ยไม่ใช่ขากลับเดินกลับนะเนี่ย
เออ
แล้วทำไม
เป็นไง
โอ้หนูไม่มีเลยเนี่ย
ใครถึงเอา
ทุกคนทุกคน
ใครเอาไปไหนหมด
อ่ะมา มามาทีละคนมาทีละคนอ่ะกูเอานมนมคนแรกคนแรกนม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 
แอน ส่งของใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้อยู่
เร็วเร็วเร็วบอสจะมาแล้วบอสจะมาแล้ว
โอเค อ่ะบาสออกบาสออกเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนนมนมนมหยิบนมทีละคนครับ
บอสจะมาแล้วบอสจะมาแล้ว
ได้แล้วเดินออกครับได้เดินออกครับ ไปอีกคนขาดใครอ่ะขาดน้องแอนปะน้องแอนมาแล้วขาดใครอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้แล้วหนูได้แล้ว
ใครใครไม่ได้กินนมใครไม่กินนม
เบียร์เปล่า
กูไม่เอากูไม่เอากูไม่เอา
คนนึง บาสบาสเอาเค้กบาสบาสมึงขาดเค้กเพิ่มเลือด
แดงแล้วกูแดงแล้วไอ้เหี้ยกูแดงแล้ว
เอาแทงแล้วเอาดิเอาดิไอ้บาสเอาดิ
เชี่ย รีบรีบ
โอ้ ย
ไหน
บอสจะมาแล้วบอสจะมาแล้ว
ไหน
มาแล้ว
โอ้ยหลบก่อน
ข้างบนข้างบน
ไหนมา
เฮ้ยนิวลงมานิวลงมา
อยู่ไหนกัน
กระจอกไอ้เหี้ยดิดิมึงลืมเอา
ก็คือบุกอักข้าวเป็นด้วยทุกอย่างที่เรา
มาแล้วมาแล้วโจมตีโจมตี
รถแข่งมาปะ
อยู่ไหนวะเนี่ยหาตัวเองไม่เจอแล้วเอ้ยมันไม่ทำอะไรหรอ อุ้ยมันไปไวจังอะ
วนแล้วมันวนแล้วมันวนแล้ว
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงมันมันวนแล้วมันวนแล้ว
มันวนแล้ววงแล้วมันวงแล้ว
สู้แล้วเราเราได้สู้แล้วเราได้สู้แล้ว
มองไม่เห็น
เฮ้ยไม่มีใครไม่มีใครตามเลยเหรอ
ตามอยู่ตามอยู่
อุ้ยหนูไปข้างอ้ายอะไรมาด้วยอะไรมาด้วยอะไรมาด้วยเหี้ย
กูเองกูเองโอ้ยหลบ
ระวังอย่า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 พามันไปทางรถรางนะเว้ย
ไม่ทันเลย
ไอเชี่ยแม่ไอควายมองไม่เห็น
แล้วกูตายเฮียแล้วกูตายไอ้สัส
ไอ้สุดมันตายแล้วอ่ะ
มันตายแล้วมันตายแล้วชิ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 ว
กูกับมันตายด้วยกันเลย
เออเป็นไงอ่ะไงอ่ะ
เออทีมเรามันสุดยอดเฮ้ยมึง
ธรรมชาติกับแคชช่า
มีใครมีใครตีใกล้บ้างเหรอเมื่อกี้
ไม่มีนะน่าจะไม่มี
ตีหนอนไม่ได้เลยเฮียตีใกล้ตีหนอนเข้าไปตีหนอนเลื่อนรถ โอเคเงียบ
เชี่ย
เอ้ยมีใครเอาปืนไหมนิวเอาปืนปะ
เอ
เฮ้ย
หนูก็ได้แล้วหนูให้แล้ว
เออขออนุญาตทวงรถรางคืนหนึ่งคันครับ
หนูก็ไม่มี
กูมีอันเดียวอะ
เชี่ยใครเอาไป
รถรางรถค้างอยู่กับใครรถรางอยู่กับใครรถรางอยู่กับใคร
เอาคือ ก็แก๊สเก็บไปแล้วแล้วก็ส่งให้แล้วไม่รู้ไปไหนใครเอาไป
กูไอ้สัตว์
อ้าว ใครเอากระบอกขโมยของผมไป
เฮ้ยโวยลั่น
เอาคืน
ตายตาย
ไม่รู้กู
เชี่ยเช่นโอ้ยนี่หนูได้แล้วได้แล้ว
กู กูไปกูไปหล่อยรถรางทองแดงคันใหม่ดีกว่า
โหก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
จริงครับ
เดี๋ยวดู เฮียกูตายกูตายอะโหล
<laughs>
เมื่อกี้มีใครเห็นไอ้ดีบ้าง
เอ๊ะเดี๋ยว
ใครไม่เห็นกูเห็นนี่กูจ้องเลยเมื่อกี้
แผนนี้ใช้ได้วินไอ้เหี้ย
ไอ้
ไม่
เอาเลย
เออไม่เฟี้ยวเฉยเลยสัส
เห็นอะไร
กูว่ามึง
มันไม่โดนมันไม่
ไม่เห็นอะไร
รู้ป่าวว่าต้องทำตรงไหน
มันไม่โดนในพวกนี้สโลอ่ะไอ้รถอ่ะ
ดีรู้ว่ามึงต้องทำตรงไหนไอ้บอสบอสหนอนน่ะกูว่าน่าสนใจเพราะมันมันอยู่กับที่ไงมึงพิ้วเลยวูบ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 มีเลยเออกูเชื่อไม่รู้อ่ะกูไม่รู้ว่า
จริงเหรอ
ability หนอนน่ะแต่แต่ถ้ามึงบอกว่ามันไม่ขยับอ่ะนะ
แต่มันมันมันจะพ่นกรดพิษรอบๆตลอดเวลาดิ
แต่รถมึงมันรถรางไง
อ๋อ
เอ้ยจริงเหมือนพ่นกรดพิษด้วยเหรอ
ใช่เอ๊ะเหมือน
มึงดูมึงดู
เอ๊ะมีมีใครเอาปืนครอบศิลาไหม
มึงดูมึงดูมึงดู กูกูก็ได้นะกูก็ได้นะ
อ๋อโอเค
ได้ถ้าไม่เล่นก็เอา
อืม
อ๋อเถอะมีหมดเนี้ย
อ่ะ มึงดูนี่มึงดูนี่สมมติพิษใช่ป่ะเจอพิษใช่ป่ะกูงี้เลยกูจะเป็นฝ่ายหน่วยหน่วยทอน
อ่ะ
ฟุบ
อะไร
อ่าแต่รางรถไฟไม่ต้องมาด้วยนี่นี่นี่นะเป็นอย่างนี้ หน่วยถอนพิษ ไอเดินช้าบอกกูเฮ้ยเห็นป่ะ แล้วกูคืนรางรถไฟยังไงอะ
วางไงวางวาง เฮ้ยเดินกูต่อรางได้แล้วเพราะบอสมันตายแล้ว
โอเค
เย้
แล้วกูแซงไปต่อบล็อกเลย เฮ้ยเดี๋ยวกูถอนให้มันมีผลกับตอนเดินป่ะ
ไม่เป็นไรไม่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 มีผลตอนลดรางอยู่แล้ว
โอเค
มึง
อ้าว กูเอารางไปด้วยทำไม
ถอนทำไม วางวางไว้
อ๋อเพราะรางมันอยู่ข้างบนมันเอารางออกก่อนโอเคโอเค
ใช่
เดี๋ยวพี่จ่ายตังค์แล้วช้า
ขอล่างหน่อยขอล่างหน่อยจะเอาไปต่อข้างล่างต่อ
เฮ้ย หมดแล้วกูหมดแล้วกูหมดแล้ว
รีโหลดนาน
ๆปุ้นปุ้น
ศพ
หมดแล้วอ่ะ
ปุ้นปุ้
กูไหนวะ
ไอ้เหี้ยไอ้
ศพกูไหนโอเค
น
ไม่เห็น
อ๋อกูรู้แล้วไม่กูไปกูตาย
ทำไม
กูใส่ผิดกูใส่ผิดชุดมันไม่ใช่ชุดไฟไอ้นี่มันชุดแบบ
คือชาวนาไหมอะ
ชุดเบียวอ่ะเออนี่มันชุดขุด โอ้ตายแล้วชุดขุด
เอ้ยรางรางหมดแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วเมื่อกี้กูวางหมดแล้ว
โอเค
เฮ้ย
เอ๊ะ ดีดีดียังอยู่ปะ
ฮะฮะฮะ
ดีมารับกูดิ
เอาดิ
อยู่ไหนอะ
ว่าว่า
ไอ้แบบนั้นมันยังอยู่ไอ้แบบไอ้ไอ้อันนั้นอะ
แบบใหม่อะนะ
เออไอ้ที่เออ
เพราะมันเป็นแบบใหม่ไงมันมันเลยมันเลยอยู่ถาวร
กลับบ้านแบบ กลับบ้านแบบผู้มีชัยชนะ
จึงได้เพิ่งมานึกออก
ไอ้ฟินฟินฟินมึงเรียกกูทำไม
กูจะให้มึงมาดูนี่
ศพใครวะอยู่ข้างบน
อืม
ตอบเป็น
อะไรวะอ๋อไอ้ไอ้ปืน
ไอ้นิวตายเหรอ
บอกกับบอสเถอะไอ้
ไอ้ปืนระเบิดเหรอ
ไอ้
สัส
วะ
ตกใจหมดนึกว่า
บอกบอสเถอะเฮียนี่ไง
อย่าอย่ายิงในบ้าน
นึกว่า
เอ้ย
นะไอ้สัตว์
จะยิงกับพวกนั้นอะ
เอ้ยเอ้ยมีจอบเวทยิงกูไอ้เหี้ยเอ้ย ไฟบอลแม่ง
ไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ยกูเร็วกูเร็วกว่าไฟมันกูเร็วกว่าไฟมัน
เหี้ย ไฟบอลแม่งเร็วกว่ากูอีกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย กูเร็วกว่าไฟมันไอ้สัตว์
กูเหยียบหมดปอกแม่งไอ้เหี้ยโดนไฟบอลแซง
ไม่ทำไมนิวตายอ่ะ
ฉันไปห้าวกับไอ้พวกนั้นหน่อย
อะไรนะ
ไอ้นิวตาย
ใช่